ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม 18.30 น.ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาดูก้อนดำๆนี้นะครับถ่านหุงข้าวมีธาตุอาหารมากมายที่จำเป็นต่อต้นพืชของเรานะครับ มีแคลเซียม ฟอสฟอรัส และแมกนีเซียมนะครับ และธาตุอาหารต่างๆมากมาย แล้วในถ่านนี้นะครับ ยังมีรูพุนๆนะครับ สามารถเก็บกักอาหาร เก็บปุ๋ย ไว้เพื่อสำหรับพืชของเราได้แน่นอนนะครับ แล้วยังสามารถนะครับ ไล่มด ไล่แมลง ไล่หนอน ที่มากัดกินต้นพืชของเรานะครับ หรือศัตรูพืชของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการทำให้ถ่านก้อนนี้นะครับ มีประโยชน์กับต้นพืชของเราเลยครับ ในการใช้ประโยชน์จากถ่านหุงข้าว ผมจะแบ่งเป็น2อย่างนะครับ ในการกำจัดศัตรูพืช1อย่าง แล้วการบำรุงต้นพืช1อย่างนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้ถ่าน เป็นเศษถ่านแบบนี้นะครับ ที่ไม่มีประโยชน์ หรือว่าเราทิ้งไปแล้วนะครับ แต่เราจะนำกลับมาใช้ประโยชน์อีกทีนึงนะครับ หรือถ้าบ้านเพื่อนๆนะครับ ไม่มีเศษถ่านแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอา ถ่านก้อนแบบนี้นะครับนำมาตำหรือมาทุบให้ละเอียดแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใช้น้ำนะครับ ประมาณ2ลิตรนะครับ โดยการเทถ่านหรือเศษถ่านนี้นะครับ ลงไปในน้ำ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้นี่นะครับ ยาฉุนหรือยาสูบนะครับ จำนวนนะครับ1กำมือ ฉีกออกจากกันก่อนนะครับ หลังจากนั้น เราจะเทลงไปรวมกับถ่านที่อยู่ในน้ำแล้วนะครับ แล้วเราจะเอาไม้คนนะครับ คนให้ทุกสิ่งเข้ากันนะครับ เมื่อเราทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะครับ เราจะทำการหมักไว้1คืนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ ดูนะครับเนี่ยฝั่งนี้นะครับ ถ่านที่ผมได้หมักรวมกับน้ำแล้วก็ยาฉุนไว้นะครับ1คืนแล้วนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องใช้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ดูนะครับน้ำที่ผมได้ทำการหมักไว้ถ่าน ยาฉุนและก็น้ำนะครับ นี่นะครับใช้ได้นะครับในการไล่หนอนเพี้ยแมลงต่างๆนะครับที่มาทำลายหรือว่ามากัดกินต้นพืชของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกรองนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปฉีดพ่นไล่ศัตรูพืชของเรานะครับเราจะต้องมาทำการกรองเอากากของถ่านออกก่อนนะครับโดยใช้ผ้าขาวบางนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการกรองน้ำถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้น้ำสีดำๆแบบนี้นะครับเหมาะแก่การไล่แมลงหนอนและมดนะครับ แล้วเราจะทำการกรอกใส่กระป๋องป๊อกกี้เพื่อนำไปฉีดพ่นนะครับ เราจะใช้แบบเพียวๆเลยนะครับเราจะไม่ผสมน้ำลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการฉีดพ่นไล่มดแมลงและหนอนกันเลยครับ ครับเพื่อนๆมาดูมดเต็มเลยนะครับมากินต้นมะเขือของเรานะครับเราทำการเอาน้ำถ่านฉีดลงไปเลยครับ เพื่อไล่มดและกำจัดมดที่ต้นมะเขือของเรานะครับฉีดให้ทั่วต้นเลยนะครับในการฉีดพ่นนะครับเราจะฉีดพ่น ในตอนเย็นนะครับหรือว่าฝนไม่ตกนะครับจะได้ผลดี ดูนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ต้นพริกนะครับ มีศัตรูพืชมารบกวนนะครับโดยเฉพาะพวกแมลงต่างๆนะครับ ทำให้ใบพืชของเรานะครับหรือว่าใบพริกนะครับเหลืองด้วยนะครับเนี่ยหล่นง่ายด้วยนะครับเรานำน้ำถ่านนะครับ ทำการฉีดพ่นได้เลยครับ การฉีดพ่นนี้นะครับเราสมควรจะฉีดพ่นทุกวันได้เลยนะครับ การเก็บรักษา ในการเก็บรักษานี้นะครับเราสมควรใช้ให้หมดภายในคราวเดียวนะครับเพราะเป็นน้ำหมัก ถ้าเราเก็บไว้จะเกิดการเน่าเสียได้นะครับ มดหนอนแมลงต่างๆหนีไกลจากสวนของเราแน่นอนครับ การฉีดพ่นสมควรฉีดพ่นให้ทั่วต้นและทุกต้นด้วยนะครับเพื่อป้องกันแมลงที่แอบซ่อนหรือหนอน นะครับมดต่างๆที่แอบซ่อนตามต้นไม้ของเรานะครับ ส่วนน้ำยาที่เหลือนี้นะครับและกากถ่านที่เหลือนี่นะครับ เราจะเทลงไปรวมกันเลยนะครับอีกรอบหนึ่ง เราจะนำไปบำรุงต้นพืชกันนะครับ โดยที่ผมจะใช้เปลือกไข่ในการผสมเพื่อบำรุงต้นพืชอีกทีหนึ่งนะครับ เปลือกไข่จำนวน2กำมือนะครับ ในเปลือกไข่ มีแคลเซียมสูงนะครับที่จำเป็นต่อต้นพืชของเรานะครับหลังจากนั้นเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ตามไปดูวิธีการบำรุงต้นพืชกันเลยครับ ในการใช้ประโยชน์จากถ่านขั้นที่2นะครับเราจะใช้น้ำหมัก ที่เราทำการหมักไว้แล้วนะครับผสมกับเปลือกไข่บดละเอียดนี้นะครับในการบำรุงต้นพืชเราจะใช้แบบนี้เลยนะครับตักราดไปเลยนะครับแล้วก็ป้องกันมดแมลงต่างๆนะครับมากัดกินต้นพืชของเรา ทางพื้นดินได้ด้วยนะครับ ถ่านนี้นะครับเมื่อเราทำการแช่น้ำลงไปนะครับถ่านก็จะเก็บอาหารนะครับหรือเก็บปุ๋ยไว้ ในรูเล็กๆนะครับ แล้วก็เก็บน้ำเก็บความชุ่มชื้นไว้ให้ต้นพืชของเราได้เยอะเลยนะครับ และการใช้ประโยชน์จากถ่านหุงข้าวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะแนะนำนะครับถ้าคลิปนี้เพื่อนๆมีข้อสงสัยในคลิปในการใช้ถ่านหุงข้าวใช้ประโยชน์ในการบำรุงต้นพืชและกำจัดศัตรูพืชนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ และนะครับการใช้ประโยชน์จากถ่านนะครับเราจะใช้แบบง่ายๆก็ได้นะครับโดยการนำถ่านลงไปใส่โคนต้นไม้ของเราแบบนี้นะครับ ถ่านก็จะไปไล่มดไล่แมลงต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่เปลือกไข่บดละเอียดลงไปนะครับ ทั้งเปลือกไข่และถ่านหุงข้าวนี้นะครับมีแคลเซียมสูงและมีธาตุอาหารต่างๆนะครับที่จำเป็นต่อต้นพืชของเรานะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำลงไปครับ และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม